สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเล่น
สวัสดีค่ะ
Blox Fruits กันนะครับกับน้องๆป .2 ใช่ไหมน้องๆ
ใช่
FC ป .2 นะครับก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะครับผมอย่าลืมนะครับใครอยากได้ผลดีๆนะครับผมหรือว่าอยากเติม Robux นะครับสามารถไปเติมได้ที่ร้านคุณเซลนะครับผมเป็นร้านเกมที่อยู่คู่ทุก gen นะครับผมและมีเก็บเงินปลายทางด้วยอยู่ที่ร้านอยู่ที่ Lazada นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยมีบัตรเติมเงินด้วยนะครับ
ใช่
เราจะปักไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ challenge กันนะครับก็คือว่าเราจะลงดันโดยที่ ห้ามแปลงร่างเลยทุกคนโอเคป่ะครับเด็กๆไปครับซื้อดันเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวออมซื้อเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครอยากได้ดันอะไรเลือกเลย ดันอะไรบอกด้วยลงดันอะไรครับ ดันน้ำแข็งนะวันเราจะไปพิชิตดันน้ำแข็งโดยห้ามแปลงร่างนะทุกคนห้ามแปลงร่างใส่ skill ให้เต็มที่โอเคไหมครับ
โอเค
ว้าวเฮ้ย <coughs> วันนี้มาดูครับว่า challenge นะครับว่าการไม่แปลงร่างเลยเราจะเอาชนะดันได้หรือเปล่านะ เอ๊ะปากโอ้โหทุกคนใส่ skill ไปกระหน่ำเลยเหรอ นี่โอ้โหทั้งผลมังกรทั้งผลคิซึเนะเหรอ แล้วเลโก้กับจูเนียร์ใช้ผลอะไรเนี่ย
เลโก้ใช้ผลบาร์กี้ ซึ่งเป็นผลที่ตลกที่สุดในเกม
บาร์กี้เหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่แต่บาร์กี้มันเท่มากเลยนะคือมันคือธรรมดาด้วย
จริงเหรอ
มันคือธรรมดา
ลุยครับลุย
ไป skill
เฮ้ยต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงเข้าไปปืนกล เอายิง ยิงเข้าไป แปลงร่างเลยไหมแปลงร่างเลยเปล่า
ไม่เอานี่มัน challenge นะ
challenge โอ้ต่อหนึ่งเกียร์ครับต่อหนึ่งเกียร์เรียบร้อย
เรือหายอ๋ออยู่นี่
เรือหายเราไม่ต้องครับตอนนี้เราบินอย่างเดียวครับ นี่
พ่อขอแปลงร่างแป๊บหนึ่งได้ปะ
แปลงร่างข้ามน้ำเหรอ
ใช่แปลงร่างข้ามน้ำ
ได้แต่ห้ามต่อสู้นะ
โอเคแปลงร่างข้ามน้ำคิดนี่โอเค
มาแล้วกอสองลุยครับ
พี่ เลิกแปลงร่างแล้ว
โอ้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 ทำไมเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เนี่ย
นี่มันด่านน้ำแข็งมันก็ต้องเป็นน้ำแข็งสิ
ยิงปิ้ว ยิงก้น
พ่
ยอด
อระวังกดผิด skill นะ
ถ้าแปลงร่างเดี๋ยวพ่อก็แปลงคืนไง โอ้ตรงนี้ศัตรูเยอะเลยโอ้ยโดนช็อตด้วยโอ้ย
อู้ผ่านไป1 นาที
เฮ้ยถือว่าเราช่วยกันสู้ได้นะใช่ป่ะเพราะว่าเราเอาอยู่กันนะ
ใช่
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าถึงด่านสุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถพิชิตบอสได้หรือเปล่านะ โดยห้ามแปลงร่าง ตอนนี้นะครับผมโอ้โหเด็กๆน้องๆป.2 นะครับมาช่วยผลมังกรแบกอยู่นะครับตอนนี้ ทุกคนลุยกันอย่างไม่หยุดยั้ง
โอ้โห โดนสตาร์ท
ยิงเข้าไปเลยครับ กดยิงก่อน เรียบร้อยก่อนสองเกียร์ครับผม
ไป สองเกียร์เอาไปทางไหนอะ
ก่อนสองเกียร์ก่อนสองเกียร์
ไปแปลงร่างโอ้แปลงร่างไม่ได้
ไปทางไหนไปทางไหน
โอ้ ไม่แปลงไม่แปลงละ
มาแล้ว โอ้ตอนนี้น้องๆป.2 นะครับกำลังลุยกันใหญ่เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ หนูก็ป2
หนูก็ป.2 เฮ้ยชุบมาแล้ว
โอ้อย่างแรงอย่างแรง
โอ้ยตกน้ำ
มังกรอะไรแดง
โอ้ยมังกรจมน้ำมาแล้วมังกรมาช่วยแล้วครับผม
ป๋าต้องดูแลมังกรด้วยนะ
ต้องดูแลมังกรด้วยนะมังกรไม่แปลงร่างแล้วมังกรอ่อนนะ
เก่งนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เอา FC เหรอ FC มาด้วย
ยิงโดนใครไหมเนี่ย ไม่โดนใครเลย
ไปโดนเลย
มาครับมาครับ ไปเคลียร์แล้วเร็วเหลือ9นาทีเราต้องรีบจบให้ได้ครับ เหลือ9นาที challenge นี้ยากอยู่นะเพราะว่าไม่แปลงร่างเลยพลังโจมตีเราก็จะทำ damage ได้น้อยลงใช่ป่ะ
ใช่แต่ skill 3ของออมตอนนี้คือ มันแรงอยู่แล้ว ไม่ skill ของผมคือแรง
ครับครับครับ ยิงเข้าไป้
โอ
ยิงเข้าไป เร็วทุกคน
โอ้โอ้ stun stun
เร็วทุกคน
stun เหรอ
เราต้องจบภารกิจนี้ให้ได้ เราต้องช่วยกัน
ตัดลมหายใจมังกร
โอ้ย อะไรเนี่ย
มั่วไปหมดเลยอ่ะ
ยิงเข้าไปครับตรงนี้มั่วต้องมาแล้ว เฮ้ยข้างหลัง เรียบร้อยเกาะ3เคลียร์ครับเหลือเวลา8นาทีสวยมาก
ไปข้ามน้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าเหลืออีก2เกาะต้องเกาะละประมาณ4นาทีกว่านะ ดูนาทีด้วย ด่านสุดท้ายให้เหลือประมาณ5นาทีแต่ด่านนี้เราต้องรีบเคลียร์เลย
โอ้พ่อ ด่านนี้ได้อันนี้ก่อนที่4แล้ว
เฮ้ยโอ้ยอุ้ย
อ้าวอ้าวทำเพื่อนทำเพื่อน
อุ้ยโดนน้ำแข็งกระจุยเลยอ่ะนี่ตรงนี้เยอะ
พ่ออยู่ข้างบน เราจะตายเพราะไอ้สตันเนี่ยแหละ
นี่ไงยิงก่อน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  ครับยิงสตาร์ทให้แล้วเอ้ยไม่ให้ยิงปืนกลให้แล้ว
ออมจะตายเพราะออมโดนสตัน
โอ้ยโอ้ย stun นี่มันแรงจังอะ
มันสตันออมแบบ
ต้องช่วยกันนะถ้าสมมติเพื่อนโดน stun นะเราต้องอยู่คู่กันรู้ป่ะเราจะได้ถ้าอีกคนนึงโดน stun อีกคนนึงจะได้ช่วยฟันได้ดีป่ะ
คือออมสงสัยว่าเวลาสตันมันคือเป็นได้ยังไง
เพื่อนเนี่ยไงสมมติออมอยู่กับพ่อไงพ่อโดน stun ออมก็โจมตีให้พ่อไง
อ๋อ
Let's go
ออมเปลี่ยนเป็นดาบชังคูละ
อุ้ย เลือดจะตายแล้วนะเนี่ยมังกรจะตายครับผม
พอขึ้นมาข้างบน โอ้ยสตันสตัน
ทำภารกิจครับโอ้โหไม่แปลงร่างเลยลงดันดูที่จะพิชิตได้เปล่าเร็วทุกคนช่วยกัน ยากอยู่เนี่ยทำไมเล่นไปอุ้ยเนี่ยแรงด้วย
พี่เจก็ซีเลยอ่ะ
อุ้ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปลองช่วยยิงครับ
ไปอาบดาบเลย
เฮ้ย ยิงเข้าไป
โหน่าจะเปลี่ยนเป็นหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกต่อสู้
โอ้ยมันแช่แข็งใครเนี่ย
ข้างล่างต้องการกำลังเสริมไหม
โอ้ยตอนนี้ ต้องการด่วนเลยตรงเนี้ยใครก็ได้ต้องการหมดครับ ไงอุ้ยตกน้ำตกน้ำพลอยไม่ชอบน้ำ ทำไมมันยิงแบบถี่จังนะไอหิมะเนี่ยโอเคเกียร์ครับเวลาสวยด้วย
ผ่านไปแค่2 นาที
ไม่แปลงร่างครับเราทำ challenge อยู่ห้ามแปลงร่าง
แต่ออมแปลงร่างเพื่อข้ามน้ำ
แปลงร่างข้ามน้ำได้ไม่เป็นไร ดูดิว่าเราจะชนะหรือเปล่า <coughs> ถ้าสมมุติเราทำ
ชนะ
challenge สำเร็จนะหูแจ๋วเลย
ถ้าพ่อทำ challenge สำเร็จออมพ่อต้องแจกผลออม
ไปครับลุยเลยครับก่อนสุดท้าย
โอ้ พ่อของสุดท้ายโหดนะ
<laughs> ตายกันแล้วเหรอ
ยังเขายังไม่ตายเลย
ไม่พี่เมียตายแล้วเหรอ
ไม่
เฮ้ยพ่อจะตายจริงนะเนี่ยดูดิ
จริงเหรอ
พี่เมียตายยัง
ถ้าพ่อตายนี่คือน่าเกลียดมากเลยนะขนาดคิซิเนตน้อยนี่ ขนาดเลเวลน้อยน้อยกว่าพ่อ
อุ้ย จะตายจริงนะเนี่ย หนีไปก่อน ต้องหนีก่อนพี่เมียกับเลโก้ตายยัง ช่วยหน่อยช่วยแบกหน่อย
ดันใกล้จบแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปพักเติมเลือดก่อนไม่ไหว
อุ้ยแต่มันก็ติด
ให้โจให้แปลงร่างเลยเปล่า
ไม่เราทำ challenge อยู่เราทำ challenge อยู่
โอเค ตอนนี้เอาไปครับ ศัตรูข้างล่างหมดยังเหลือแต่บอสใช่ไหม
ใช่เอาบอสหาย
โอเค นี่ไงบอสมาแล้ว
อ๋อบอสไปขึ้นข้างบน ขอบอสอยากได้บอสอยากได้เงิน
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ขอบอสอยากได้บอส
ทำไมบอสมันแรงจัง นี่ไง
ใครได้บอสอ่ะ
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่
พอแย่งดิ
นึกก็ได้บอส
พอแย่งดิ เฮ้ยแต่พ่อได้บอสนะ
พ่อได้บอสเหรอ
ใช่มัน40,000เลยอ่ะ
เหรอ พ่อนึกว่าไม่ได้เนี่ย ครับ อุ้ยจะตายอีกแล้ว
พ่อกลับไปหิวเลือดก่อนไปเดี๋ยวเอาจากกันเอง พ่อ ลงกี่ครั้งอ่ะพ่อ
ลงครั้งเดียว เราทำ challenge อยู่เราทำ challenge อยู่
อ๋อโอเค
ตอนนี้ทำ challenge อุ้ยอีก3 นาทีทุกคน เร็วเด็กๆช่วยกันหน่อย
ตอนนี้โมโหไม่ไหวแล้วอ่ะคิสนี้อยากแปลงร่างมาก
โอ้สุดยอดน้องๆป.2 แบกสุดยอดเลยครับตอนนี้
อ๋อคือ
ยิงเข้าไปเด็กช่วยยิงหน่อย
ทำไมออมต้องไปแบกมังกรด้วยเนี่ย
ช่วยแบกหน่อยเร็วเดี๋ยวมังกรตาย อุ้ย
นี่ก็เข้าตาย
ทำไมมันโดนโจมตีหนักจังอะ มันโดนแต่มังกรอะ มังกรโดนอะไรวะเนี่ย
มันหันเขี้ยวมังกรหรือเปล่า
เนี่ยมันชอบยิงแบบน้ำแข็งนะยิงแบบปุ๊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 บแล้วก็แข็งแล้วก็โดนฟัน
เอาก็นี่มันดันน้ำแข็งมันก็ต้องมีน้ำแข็งสิวะ
นี่ไงนี่ไง นี่มันน้ำแข็งดันญี่ปุ่นเนี่ย
มันญี่ปุ่น เรียบร้อย
Yes
เอ้าทำไมไม่ได้ครบ1,000อ่ะ
พวกเราทำ challenge สำเร็จนะครับผมกับการที่เราไม่แปลงร่างเลยนะแล้วลงดันนะครับก็ต้องบอกอยู่ว่าเอาชนะได้แบบ หอบเหมือนกันนะหืดเหมือนกัน
ใช่
นะครับก็ถือว่าทำ challenge สำเร็จนะครับทุกคนเก่งมากครับผม
เย้
yes ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับและอยากเล่นกับเรานะครับสามารถ add มาเล่นได้นะครับผมและตอนนี้ที่นะครับเราก็มีกลุ่ม LINE FC แล้วสามารถ add มาพูดคุยมานัดเล่นกันได้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบา
บ๊ายบายเย้
ย yes